ครับสวัสดีครับ ครับอีกช่วงตะเวน ตกดินนะครับปลูกโป่ง กัว นะครับผมยืนอยู่ที่ กับแปลงปลูกอ้อย นะครับ เมื่อนี้นะครับทรง มี ขี้ฝ้านะครับมีฟ้ามีฝนนะครับกำลังขึ้นมา นี่นะครับมืดมานะครับ ฝ้ามืดมาแล้วนะครับเสียงห้องหึ่มๆมาแล้วนะครับ มาเมื่อกี้นะครับไปเล็งไอ้ว่านผักบุ้งนะครับเหี่ยแตกเหี่ยแตนพี่น้อง เฝ้าไหลนะครับ ยันฝนตกก่อนนะครับฝนตกอะที่ได้มา ไอ้ เตรียมแปลงมาอีกนะครับ ก็เลย วานไปก่อนวานรัดฝนก่อนนะครับถ้าบ่ตกจังไดกะมืออื่น กะค่อยมาหดนะครับในตอนช่วงสายๆแน่ นะครับเพราะว่าเอาไว้บ่ได้นะครับเริ่มมีหากแล้วผมทำมาอื่นกับสีขาวจันพานนะครับประมาณเส้นหนึ่งมืออื่นนะครับ สอกมือนะครับ งอกลง หากลงประมาณเส้นหนึ่ง นะครับวันนี้เวลาเขาเกียร์ เขาขาดเกียร์นะครับมันก็บ่ลงนะครับมันก็จะลอยอยู่ทั้งดินนะครับ ถ้ามันยังหักน้อยๆหรือยังไม่ทันมีหักนะครับเวลาเขาขาดทางอย่างมันก็ลงดินง่ายนะครับกบง่าย นะครับ ก็ฝ่ามา กับมันนี้ออกมาค้ำจังน้อยนึงนะครับ จากติดตุละนะครับเพชรไว้นะครับว่าเสียหมอกมาตั้งแต่ช่วงแบบ เที่ยงหรือช่วงบ่ายๆเนี่ยพอละ ครับก็เลยยากอยู่นะครับ ลมมาแล้ว ครับเป็นไปตาม ที่กรมอุตุนะครับคาดการไว้6-8 มีนานะครับ2565นะครับ มี ฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรง ก็ถือว่า เป็น ความ โชคดีนะครับอุดมสมบูรณ์นะครับของ ชาวเกษตรกร นะครับ ขอแต่ยา มี ลมแห้งนะครับ ลมแห้งนะครับวันนี้ ก็ถือว่าเป็นภัยธรรมชาตินะครับบ่อยากให้มีบ่อยากให้เกิด นี่นะครับ ช่วงฝนตกกะ ปีนี้สองเทือแล้วนะครับสองเทือแล้วนะครับทางบ้านผมสองเทือแล้ววันที่14กุมภา แล้วก็วันที่ เท่าไหร่ละ17กุมภานะครับสองเทือนะครับถือว่าแห้งเติบนะครับน้ำหงไหน้าพอละ ครับปีนี้ก็น่าจะ ฝนดีนะครับน่าจะฝนดี ครับปีที่แล้วก็ฝนทิ้งช่วง โอ้พี่น้องทิ้งช่วงยาวอีหลีปีที่แล้วนะครับ มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนว่ามาฮอดปลายเดือนกันยานะครับฝน นำมาอาทิตย์หนึ่ง นะครับ น้ำท่วม <laughs> พี่น้องน้ำท่วมนะครับพี่น้องน้ำท่วมน้ำมากนะครับท่วมเข่าท่วมอ้อยนะครับท่วมเข่าในบ่เหลือเลยนะครับ แถวแถวนาลุ่มกับนาลุ่ม ว่านาลุ่มจะได้กินข้าวนาดอนจะได้ ตายแรงเบิดนะครับ แต่กลับกันมาเนี่ย นาดอน มีเขาแน่ไม่มีเขาแน่นะครับฝนตกมาก็ใส่ปุ๋ยขึ้นก็ได้เกี่ยวเขาอยู่พี่น้อง นาคุมตายเบิด <laughs> ครับฝนทิ้งช่วงผมก็คิดว่าปีที่แล้วก็จะได้แต่น้ำมากอยู่นะครับน้ำมากอยู่ ก็ถือว่าเป็นไปตามคาดนะครับถือว่า มัน ทิ้งช่วงมันแรงก็ตามนะครับ ถือว่ายังได้เข่าอยู่ ครับเมื่อปี6เดือนละ60 61นี่แหละนะครับบ่ได้หดเข่าบ่ได้หดอ้อย ตายเบิดพี่น้อง กอไผ่อยู่แถวนานี่ก็ตายเบิดนะครับบ่เหลือ แรงหลาย ครับเขาบ่เหลือบ่ยังเลย นะครับเย็นสบายนะครับลม แห้งนะครับลมแห้งลมมาแล้วนะครับ ถือว่าบ่ตก ก็ยังดีนะครับอากาศได้เย็นขึ้น แต่เพิ่มความเย็น เพิ่มความนั่นขึ้นมานะครับ ขายฮ้อนได้ หลายเติบ ครับฟ้าฝนขึ้นมาครับบ่ตกก็ยังดีอยู่ ครับถ้าตกมาลมหาเนี่ยแห้งๆเนี่ยคือในช่วงที่ 17ที่ผ่านมานะครับ แถวไอ้ชุมแพแถวคอนสาร นะครับก็ถือว่า ไอ้คอนสารในของชัยภูมินะครับ ชุมแพในของขอนแก่นนะครับเป็นอำเภอที่ติดกัน นะครับ ถือว่าวัตภัยนะครับ ลมแห้งนะครับพัดบ้านเรือนเสียหายตั้งหลายหลังนะครับ มีนานะครับใกล้สิกลางเดือนมีนาแล้วนะครับได้ยินข่าว ว่าปลายเดือนมีนาโรงงานอ้อยสิปิดโรงงานนะครับแต่ว่าอ้อยก็ยังเหลือหลายพี่น้องนี่ มีเฒ่าแก่เพิ่นมารับเหมานะครับถ้าฝนตกลงมาอีกมื้อนี้นะครับยังแห้งอีก กะ ลงนี่ต้องใส่รถถอยนะครับรถถอยออกมา ครับก็ถือว่าโอ้มุนเบิดพี่น้องถอยมาแต่ละเทื่อนี่ ล่องมุนเบิดนะครับเป็นดินเหนียว ลม ลงเครื่องแข็งหมด <laughs> มีแต่เพิ่นถอยออกมานะครับหมุนเบิดนะครับหมุน ครับปล่อยตายเบิดเลย ถือว่าฝนตกเทื่อนึงเนี่ยคุ้มไปเป็นเดือนพี่น้อง มีแห้งช่วงมีใบอ้อยคุ้มหรือมีช่วงต้นอ้อยคุ้มแบบนี้นะครับอยู่ได้โดนครับบ่พื้นบ่ถึง แดดบ่ถึงพื้นนะครับก็ถือว่าอยู่ได้โดนมีหยังพืชหยังคุ้มดินไว้ ครับบ่แห้งง่ายถ้าบ่มีหยังบ่มีใบไม้ใบหยังคุ้มไว้เนี่ยครับสองมือพี่น้องดินเหนียว แห้งคอรอ <laughs> นะครับ มาเดี๋ยว ชมมา เบิ่งครับเบิ่งฟ้าเบิ่งฝน ครับเบิ่งบรรยากาศ ค่ำๆยามแลงครับก่อน กลับบ้านกลับซอง ครับฟ้ากะเหลี่ยมฟ้ากะฮ้องอยู่นะครับ นะครับเบิ่ง พืชพันธุ์ต่างๆที่ปลูกไว้ ครับมาเบิ่งธรรมชาตินะครับเคยอยู่ในเมืองในกรุงเทพมาแล้ว บ่ไหวพี่น้องกลับมาอยู่บ้านอยู่ นั่นเฮาดีกว่านะครับกรุงเทพร้อนหลายอึดอัดวุ่นวายบ้านนอกเฮาก็ยัง ดีนะครับ กว่า เย็นสบายมีพี่น้องนะครับมีพ่อแม่ อยู่นำ ครับ พึ่งพาอาศัยกัน ได้นะครับก็คืออยู่ในเมือง ครับจากคนจังหวัดเนี่ย คนในภาคเนี่ยนะครับมาอยู่นะครับตั้งหลายล้านคน ครับ สบาย อยู่นี่สบายใจ นะครับเดี๋ยวผมพายางไปเบิ่ง แปลงปลูก ผักต่างๆ ครับพี่น้อง ก่อนสิกลับบ้านก่อนสิกลับเฮือน นะครับผักซีนะครับผักบุ้งทางนี้นะครับนี่นะครับถางป่าที่ผมถางมันหกก็คือนะครับพี่น้องหกคักหกแน่นะครับถางป่า ใจออกนะครับคิดแล้วคิดอีกที่ลงเฮ็ดดีบ่ลงเฮ็ดดีนะครับถือว่าเฮ็ดไม้ก็เปลี่ยน ก็เกลี้ยง นะครับก็ได้พักได้หยังเฮ็ดไปแล้วผักบุ้งนี่2รุ่นนี่รุ่นที่3ครับรุ่นที่3กำลังนั่นนะครับ รุ่นเมื่อกี้นี่นะครับน้อยเดียวพี่น้อง ตองตายายมาหวาน เกิดน้อยเดียวนะครับบ่งามต่างหากผม เสียทิ้งหมดเลยนะครับ เอาปลูกใหม่นะครับเราผมลองปลูกเองนะครับ3นาน ครับ3แปลงนี่นะครับ รอบแรกผมปลูกก็เกิดดีนะครับ ต้นบักใหญ่นะครับ โลนึงได้ ยากี่ต้นก็ได้โลนึงแล้วนะครับ นี่ลองปลูกใหม่นะครับผักซี ลาว ผักซีเก๊กผักซีไทยพี่น้อง นี่ท่านี้นะครับ ผักบุ้งนะครับใกล้ออกแล้ว ออกแล้วนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับเหลืออีกอาทิตย์กว่าๆอาทิตย์2อาทิตย์ก็ได้นะครับพี่น้องเนาะรอราคาก่อน นะครับผักบุ้งปลูกใหม่ หลายรอบนะครับหลายรอบแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้รอบแรกนะครับของ รอบแรกของเดือน เมื่อกี้นะครับรอบแรกเดี๋ยวรอบที่2รอบที่3มีออกทุกอาทิตย์นะครับ พื้นที่มีจำกัดพี่น้องเฮ็ดยากในป่ามอนนะครับ เที่ยวของ ต้นมอนหลุมอยู่เรื่อยนะครับเวลายาง หันหน้าหันหลังก็บ่ได้นะครับ ครับเหลืออีกจัก10 มื้อนะครับประมาณ10 มื้อนี่ละ บาโลละ10 บาทไปพี่น้อง บัดจังหนึ่งคือว่าโลละ50 60 บาทพุ่น โลละ10 บาทนี่ผม ได้บอกว่า เจ้ามาเอาอยู่บ้านเด้อสิดอกบ่ไปส่งหน่อยสิดอกสี่โลให้ต้องเอาอยู่บ้านเด้อสิดอกบ่คุ้มค่าน้ำมันไปส่ง ครับ มีขึ้นฉ่ายนะครับ ขึ้นฉ่าย นี่ขึ้นฉ่ายมีคะน้านะครับ ปู๊พี่น้อง พุ้น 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 ผักบุ้งผมปลูกใหม่ ครับ มื้อนี้นะครับ หว่านใหม่ อันนี้ขึ้นฉ่ายนะครับ ขึ้นฉ่ายกำลังเริ่มเขียวขึ้นนะครับ ขึ้นฉ่าย ต้นนี้มันขึ้นฉ่าย มันล้างแล้วนะครับ 3 เดือนแล้วพี่น้อง มันล้างแล้ว ก็เลยเอามาเตรียมเบิ่งครับ ดีกว่าเอาทิ้ง เอามาใส่ไอ้ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว หรือว่าใส่ไอ้หมูกระทะครับ นี่นะครับ หว่านนะครับ นี่นะครับ หว่านมื้อนี้นะครับ พี่น้อง หว่านมื้อนี้นะครับ เบิ่งหว่านป่องใดๆ ดีละ เหี่ยแตกเหี่ยแตน หาเฟียงมาใส่น้อยเดียว กันไอ้ฝนตกใส่ เลี้ยวดินมันแน่นนะครับ มีแค่นี้นะครับ ไปใส่พวกบางๆ ใส่ไปก่อน ใส่ขี้มอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปแล้วหนึ่ง หนึ่งนะครับ ด้านอะไรด้านหนึ่งครับ อยู่ข้างในอีกอันหนึ่งนะครับ ด้านนั้น แล้วก็มานี่ นี่ มื้อนี้ผมบ่ติดธุระไป ผมก็สิมาเฮ็ดเลี้ยวพอดีนะครับ เอาเฟียงมาใส่แล้วพอดีนะครับ เฮ็ดอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ฝั่งนั้นครับ ที่เอาไว้ เอาน้ำใส่ไว้แล้ว ยังบ่ได้มาขุดนะครับ น้ำใส่ไว้แล้ว ก็เลยเดี๋ยวมื้ออื่นพุ้นละ บ่ได้ไปเหตุการณ์ในงานก็สิมาลงนี่ละก่อน บ่อยากอย่างอื่นครับ เฮ็ดแล้วไปเบิดแล้วนะครับ พี่น้อง ข้างในก็เป็นหมากอือแล้ว บ่มีหม่องเฮ็ดอีกแล้ว เจาะๆ แจ๊ะๆ เฮ็ดนิดๆ น้อยๆ นะครับ คูณหลายกับฮากบักหุ่งขึ้นมาครับ ฮากบักหุ่งยาวตั้ง 3 เมตร 4 เมตรพี่น้อง ตอนแรกผมคิดว่าอยู่ใกล้ๆ เหง้ามันบ่แม่น ขุดออกมาเนาะ เอาบอกว่าไกลแล้วบัดเนี่ย มาฮอดนะ ทำลายไอ้ฮากฝอยฮากหยังมันเบิดนะครับ ก็เฮ็ดข้างในนี่ก็ถือว่าได้ประโยชน์หลายอย่าง หนึ่ง ปลูกบักหุ่งก็ได้หดน้ำ หดให้ม่วนพร้อม แต่ว่าข้อเสียก็มีกันนะครับ ข้อดีก็คือ หนึ่ง หดทีเดียวได้ทั้งม่อนได้ทั้งบักหุ่ง แล้วก็เสียหญ้าไว้ในตัวพร้อม ข้อเสียก็คือ ฮากม่อนมันยาว ฮากบักหุ่งมันยาวครับ มันกินปุ๋ยกินหยัง ผักหมู่นี้ได้ แล้วก็เวลาเขาหดเขาหยังลำบากพี่น้อง ถ้าต้นม่อนใหญ่ๆ แบบนี้นี่ ว้าย ลางเทื่อนี่ ยกหัวซักปวดพี่น้อง <laughs> เขายากหลาย นี่นะครับ กะจั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับเด้อนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผม ครูใหม่นะครับ ทางช่อง YouTube ครูใหม่สายทุ่ง อีสานอินดี้นะครับ ทั้งสองช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ มีทั้งความเคลื่อนไหว บางอย่างก็จะมีข่าวสารต่างๆ นะครับ ให้พี่น้องได้รับชมรับ แล้วก็มีความรู้มีเทคนิคต่างๆ ครับ ให้พี่น้องได้รับชมได้รับความรู้ไปในตัวด้วยนะครับ ฝากพี่น้องไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับ เพื่อจะได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆ หาแนวทางใหม่ๆ นะครับ มาให้พี่น้องได้รับความรู้ ได้รับความสนุก ความม่วนซื่นกัน ในโอกาสต่อไป สำหรับมื้อนี้นะครับ บ๊ายบายพี่น้องนะครับ กลับบ้านก่อนเด้อนะครับ ค่ำแล้วมืดแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ